เครื่องสำรองไฟฟ้า UPS เป็นแหล่งจ่ายพลังงานไฟฟ้าต่อเนื่อง เพื่อป้องกันความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นกับอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆ จึงต้องมีการดูแลรักษาให้พร้อมใช้งานอยู่เสมอ ด้วยแบ่งดังนี้ ทุก 1 ปี ตรวจสอบการทำงานของเครื่องและแบตเตอรี่ รวมถึงทดสอบฟังก์ชันต่างๆ ทุก 3-5 ปี ทดสอบประสิทธิภาพแบตเตอรี่ รวมถึงเปลี่ยนพัดลมระบายความร้อน ทุก 6-8 ปี เปลี่ยนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ตัวเก็บประจุ AC DC Capacitor ทุก 9-12 ปี เปลี่ยนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ กลุ่มแผงวงจร PCB และแหล่งจ่ายไฟฟ้าภายในเครื่อง Power Supply ทุก 13-15 ปี เปลี่ยนแบตเตอรี่ชุดใหม่ ทั้งนี้ตั้งแต่ปีที่ 15 เป็นต้นไป จะเป็นช่วงวางแผนเปลี่ยนเครื่องตามรอบอายุต่อไป เราคลอไรด์ขอนำเสนอกระบวนการอัปเกรด กระบวนการอัปเกรดเป็นการปรับปรุงโดยใช้อะไหล่ใหม่บางส่วนของเทคโนโลยีใหม่ หรือมีมาตรฐานดีกว่า เพื่อให้ได้ประสิทธิภาพการทำงานเทียบเท่าเทคโนโลยีปัจจุบัน การอัปเกรดจะช่วยเพิ่มอายุการใช้งานของเครื่องสำรองไฟฟ้าไปอีกอย่างน้อย 10 ปี อีกทั้งยังได้เทคโนโลยีและประสิทธิภาพใหม่เทียบเท่าเครื่องสำรองไฟฟ้ารุ่นปัจจุบัน จุดเด่นของการอัปเกรด 1. ใช้งบลงทุนต่ำกว่าอย่างน้อย 50% เมื่อเทียบกับการเปลี่ยนเครื่องสำรองไฟฟ้าใหม่ และยังสามารถจ่ายพลังงานต่อเนื่องไปยังอุปกรณ์ที่ต่อใช้งานผ่านทาง Maintenance Bypass 2. ไม่มีการทำงานเกี่ยวกับโครงสร้างในขณะอัปเกรด เช่น งานรื้อถอนและงานติดตั้ง 3. มีความพร้อมของอะไหล่ที่โรงงานขยายไปอย่างน้อย 10 ปี 4. มีรับประกันจากโรงงาน 2 ปี 5. ลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์จากการผลิตรวมถึงนำอะไหล่และชิ้นส่วนเก่ามาหมุนเวียนใช้ใหม่ รีไซเคิล 6. การเตรียมงานรวมถึงระยะเวลาในการอัปเกรดสั้นกว่าทำให้การ shutdown ระบบสั้นลง การอัปเกรดมีจุดมุ่งหมายให้ชุดประกอบย่อยของวงจรเรียงกระแส Rectifier และวงจรอินเวอร์เตอร์ที่มีอยู่สามารถทำงานกับเทคโนโลยีรุ่นล่าสุดโดยไม่มีการแก้ไขหรือที่เกี่ยวข้องกับภายนอกเครื่อง ขั้นตอนการอัปเกรดแบ่งเป็น 3 ช่วงดังนี้ ช่วงที่ 1 เตรียมข้อมูลและวางแผน เริ่มตั้งแต่รวบรวมข้อมูลที่โรงงาน ตรวจสอบหน้างาน ออกแบบ นำเสนอข้อมูลทางเทคนิค กำหนดแผนการทำงาน สรุปขอบเขตโครงการทั้งหมด ในช่วงที่ 1 ใช้เวลาประมาณ 2-3 เดือน ช่วงที่ 2 ดำเนินงานอัปเกรด ตัดระบบเพื่อรื้อถอน และติดตั้งอุปกรณ์ใหม่ ทดสอบความพร้อมหลังอัปเกรด เพื่อให้แน่ใจว่าทำงานร่วมกับอุปกรณ์ได้ตามเงื่อนไข ในช่วงที่ 2 ใช้เวลาประมาณ 4-8 วัน ช่วงที่ 3 คืนระบบและอัปเดตข้อมูลต่างๆ เช่น แบบวงจร ขั้นตอนการใช้งานให้เป็นข้อมูลปัจจุบัน โดยที่ก่อนการอัปเกรด โครงสร้างภายในเครื่องจะมีลักษณะดังนี้ และหลังการอัปเกรด เครื่องจะมีโครงสร้างที่เปลี่ยนไป ดังนี้ อาจกล่าวได้ว่าโปรแกรมการอัปเกรดเป็นทางเลือกที่น่าสนใจ เพราะใช้เวลาเตรียมงานน้อยที่สุด ประหยัดค่าใช้จ่ายมากที่สุด รวมถึงเพิ่มฟังก์ชันการทำงานให้เป็นระบบ และได้เทคโนโลยีใหม่ ถือเป็นการลงทุนที่น้อยแต่คุ้มค่า และได้ผลลัพธ์เทียบเคียงกับการเปลี่ยนเครื่องสำรองไฟฟ้าใหม่